ค่ะสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้ เอ่อให้เด็กๆเข้ามาเล่นในบ้านนะคะ ก็ เอาใบบัวแล้วก็อัญชันเข้ามาก่อนนะคะ แล้วก็ชบานะคะ ให้มามา <coughs> อยู่ด้วยกันเลยพร้อมกันจะเป็นยังไงนะคะ จะมี ปฏิกิริยายังไงกับ <laughs> กับในบ้านไหมนะคะ วันนั้นก็เอาเข้ามาแล้วล่ะค่ะรอบหนึ่ง แต่ก็ไม่มีอะไรนะคะ เขาก็เล่นด้วยกันปกตินะคะ ตอนแรกอัญชันก็ร้องนะคะ ร้องแบบเดินวนในบ้านร้อง <laughs> หาทางออกนะคะ หาทางออก นี้ก็เอาไม้ตกแมวมาชวนเล่นเขาก็เล่นอยู่นะคะ เขาก็เล่นกันอยู่นะคะ อาจจะยังไม่ชินนะคะ อาจจะยังไม่ชิน ชบาก็เล่นด้วยนะคะ ชบาก็เล่นด้วย <laughs> ชบาก็ดูดูดีขึ้นแล้วล่ะค่ะ กระฉับกระเฉงขึ้นนะเล่นไม้ตกแมวด้วยนะคะ อันนี้ ชวนชมนะคะ เอาเข้ามาแล้ว เอาเอาพี่ชวนเข้ามาแล้วนะคะ พี่ชวนก็เป็นงงๆอยู่นะคะ นี่ครั้งแรกที่พี่ชวนเข้าบ้านนะคะ ก็เป็นงงๆอยู่ ดูเทียบกับชบาสิคะ คนละเบอร์เลยนะคะ คนละเบอร์เลยขนาดพี่น้องกันคอกเดียวกัน ชบาจะเล็กกว่าเขามากนะคะ ชบา เล็กเล็กเกินเบอร์ เล็กกว่าเขามากนะคะ เป็นตัวผู้เหมือนกันนะคะ แต่ตัวผู้ที่ตัวเล็กมากนะคะ ชบาเป็น น้ำหนักเขาเก้าร้อยสามสิบ คุณหมอเรียกว่าอะไรวันนั้น เก้าร้อยสามสิบ กรัมหรืออะไรเนี่ยค่ะ ยังยัง ยังไม่ล้นเท่าไหร่นะคะ ยังไม่ล้นเท่าไหร่ ยังต้องเพิ่มน้ำหนักอีกนะคะ ชบา แต่ว่าน้ำหนักเขาขึ้นนะคะ ขึ้นขึ้นต่อเนื่องก็สังเกตการกินของเขา เขาก็กินบ่อยขึ้นนะคะ เขาก็กินบ่อยขึ้นด้วยอะค่ะ เห็นไหมคะ ตัวเล็กตัวเล็กกว่าชวนนะคะ เจ้าชวนนี่เขาตัวใหญ่นะคะ เขาตัวใหญ่ เขาเป็นตัวผู้แมวส้มนะคะ แมวส้ม ก็ยิ่งกลัวจะมีปฏิกิริยากับพี่ทอง แต่ว่าพี่ทองไม่นะคะ พี่ทองก็เฉยๆ ไม่สนใจอะไร นอกจากดูดูน้องๆเขาเล่นกันนะคะ พี่ทอง นี่ชบา ตาแป๋วเลยมองงงอะไรก็ไม่รู้ ทำตาแป๋วเลยนะคะ งง งงเขาเล่นอะไรกันเหรอลูก นี่นะคะ อิงก็ไม่ได้ยังไม่ได้ปล่อยออกมานะคะ เดี๋ยว จะวุ่นวายไปกันใหญ่นะคะ ก็เห็นขู่ๆกันอยู่นะคะ กับกับชวนเนี่ยก็ถ่ายอิงไว้ตอนตอนคลิปตอนเช้านะคะ อันนี้ถ่ายไว้ตั้งแต่ตอนเช้านะคะ ถ้าเป็นถ้านุกมีเวลาก็อย่างเงี้ยค่ะ นุกก็จะ นุกก็มีเวลาทำคลิปนะคะ ถ้ามันมีเวลาได้เมื่อวานนี้ก็ ก็ไปนะคะ ไป ก็ไปทั้งวันเหมือนกันนะคะ เมื่อวานนี้ธุระ ทั้งซื้ออาหารให้เด็กทั้งพาชบาไปพบหมอนะคะ ก็ วันนี้ก็ เลยทำธุระที่ในบ้านเลย ทำงานบ้านซักผ้าถูบ้านเลย สำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ